อ้าวมาดูจับบ้านก่อนเร็ว นั่นแหละพี่ก็เลยเบรกไว้ก่อนเพราะว่าคนเขาทำเสร็จแล้วล่ะแต่ว่าเราก็ยังไม่มีคำตอบว่าแล้วจะทำยังไงกับการได้มาหรือมันจะเป็นรูปแบบไหน ก็เลยเดี๋ยวรอดูคำตอบอีกทีหนึ่งแล้วแต่มาเสร็จแล้วจะแจ้งเฉยว่าบ้านเลเวล5
ได้ครับได้ครับ ดูในห้องจับฉลากใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับห้องอะไรนะครับสภาเลยช้อปปิ้งบอกเขาหน่อย
ห้องประชุมแก๊งครับ
ห้อง ในนิตยสาร STAR TOWN ห้องประชุมแก๊งนะ มีแก๊งไหนอยู่เต็มๆไหมแต่ไม่เทสอยู่เยอะไหมครับคืนนี้ เทสไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับน่าจะประมาณ 20-30 คนครับ
บอลเทนอยู่เยอะไหมครับคืนนี้บอลเทน
น่าจะ test ได้อะพี่ตาถ้าพี่ตาให้ test เดี๋ยวผมเรียกน้องได้ครับ
ต้องถามเพื่อนก่อน
ผมลองตามให้ครับ
ขออันนี้ของบอลเทนใช่ไหมนี่บอลเทนพูดปะใช่ปะ
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับพี่
ร้านบอลเทน test กับไดมอนเทนไหมกี่คนก็ได้เล่นๆลองดูเนาะ
เผื่อมีคนไปแข่ง
หา หาอะไร มันอาจจะดึกๆป่ะดึกๆหน่อยป่ะสัก5 ทุ่มอะไรอย่างงี้ไหม
ได้ครับเอาจากเที่ยงคืนไหมพี่ตาเพราะว่าเขาน่าจะมาเล่น airdrop เหมือนกัน
ต้องถามคู่เราอะฮะคู่ก่อนบอลเทนสะดวกเปล่า
บีทีเล่น airdrop ใช่ไหมเที่ยงคืน
เล่นครับเล่น
อ๋อก็อยู่แล้ว
ทำไมเสียงสะท้อนเหรอ ไม่รู้ดิ โลก็ไม่สะท้อนนะ
อันนี้ ดูจากในดิสใช่ไหมพี่ต้า
ใช่ครับใช่ครับพร้อมยาง
อ้าวทำไมทำไมสะท้อนอ่ะ อ๋อนี่ไง
พร้อมครับพี่พร้อมครับ
บอลเทนได้ครับบอลเทนได้
โอเคได้มาเทสได้นะเที่ยงคืน
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับ
เห็น
นั้นบอกบอลเทนกับดัมเบลเฮดก่อนเดี๋ยวมันจะมีการต้องซื้อของเล่นในนั้นอะที่เคยน่าจะเคยเห็นแหละมันไม่กี่ตังค์หลักหมื่น ก็เดี๋ยวซื้อไปเบ็ดเสร็จทั้งหมดเท่าไหร่ก็เดี๋ยวมาเอาคืนที่สภานะครับ
ซื้อในบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ซื้อไปก่อนเลยแล้วก็ รวบรวมคิดเป็นเงินมาแล้วก็มาเอาคืนที่สภา
โอเคครับ
แต่การเล่นครั้งนี้ของสองเรายังไม่ได้รางวัลไม่ได้เหรียญไม่ได้อะไรนะครับ
โอเคครับ
ครับ มาหมุนแล้วนะพร้อมกับแก๊ป
โกเล่นกับใครอ่ะ
ยังไม่ได้จับเลยครับพี่ เปาครับพี่
สลับไหมพี่
สลับกี่ทีดีครับพี่เปาสลับกี่ทีดีครับ
พี่เปาอยากเจอใครดีกว่าครับพี่เปาอยากเจอใครครับ
เอาตามใจพี่ต้าเลยครับ
อ๋อ
ไม่เจอใครครับ
สลับแล้ว3-4 ทีก็ได้ครับแก๊ปตามสบายเลย พร้อมมาครับคู่แรกมา
มา
โอ้โหแก๊งแรกโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหถูกใจพี่เปาเลยอ่ะ
เสียไม่ได
โอ้โหเสีย
นะครับเสีย
้
ไม่ได้
ไม่ได้ทีมที่หนึ่งนะครับ
ครับผม
เออโกลืมผมลืมไปไอ้วันนั้นมีแก๊งที่เราเคยอ่านเขาแก๊งออลลี่อ่ะ
ชื่ออะไรครับพี่
ที่เขาชื่อออนไลน์
ออนไลน์โอเคพี่ขอโทษครับแก๊งออนไลน์
เออผมก็แจ้งโกผิดไปเหมือนกันออนไลน์เขาชื่อออนไลน์
ขออภัยครับ
อ่ะเสียไม่ได้เจอใครมา
เจอกับอาเลยเหรอเนี่ย
โอ้โหคงเป็นไปไม่ได้หรอกพี่
ไปลุ้น
หมดแล้วดิ
โอ้โหไดเอ็ก
ได้เอ็กได้เอ็กโอเค
โอ้โหเสียไม่ได้เจอไดเอ็กครับ
ไอเอ็กโอเคคืออะไรครับพี่เปาอันนี้แปลว่าอะไรครับพี่
ไม่ใช่แบบว่าแบบเออโอเคยินดีที่ได้เจอไง
อ๋อโอเคครับพี่
อะไรคืออะไรคืออะไรทำไม
อ๋อผมถามไปเลยครับพี่
ไม่มีอะไรเฉยๆครับทำไมหรอ
ครับเปล่าครับพี่
พูดต่อไปเลยนะพี่
ครับผมตอบไปเลย
ครับเป็นไรอะโกเป็นไร
ไม่เป็นไรขอโทษครับพี่
เอาเดย์อ่ะเอาเดย์เจอใคร
อันนี้คือทุกบ้านเจอกันเหรอบ้านเล็กบ้านใหญ่เจอกันหมดเลยเหรอคนดูคือพี่ไม่รู้เรื่องเลยว่ะ หรือว่าตัวอันนี้คือบ้านใหญ่หมดเลย
เป็นไฮครับ
อ๋อรวมหมดเลย
ไอชิงธงเนี้ยมันจะเกิดขึ้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งทุ่ม แล้วก็ไม่เกินตีสองนะครับจริงๆมัน5 โมงเย็นแหละไม่เกินตีสองแต่ผมว่ามันไม่น่าเกิด5-6 โมงเย็นอ่ะ ก็ ไม่สามารถระบุเวลาได้มันเป็นการสุ่ม
มันสุ่มเหรอครับพี่
ใช่ครับใช่
โอ้โห
โหแล้วแบบแล้วมารอบเดียวเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้อง stand by ด้วยนะครับ
มารอบเดียวแล้วไม่รู้กี่โมงหรือเปล่าโก
ผมว่าอยู่ที่ประมาณ2 ทุ่มไม่เกินตีหนึ่งอะ
น่าจะประมาณนั้นนะพี่เปาพี่โหถ้า
2 ทุ่มไม่เกินตี 1โอเคจะได้peak time ไงคนจะได้ครบๆเลย
ผมว่า
บอลเทนเจอใครมา
แอบน่ากลัวเหมือนกันนะพี่เพราะมันต้องใช้คนเยอะมันต้องแบบมันต้อง standby ในเมืองตลอดเวลาเลยพี่ถ้าอยากได้พี่เนาะ
โกแกล้งแพ้พี่สิ
โอ้โหตรงรุ่น
บอลเทนเจอ
ได้ครับผม
โอ้โหบอลเทนเจอโจรครับผม นี้อาจจะต้องไปคุยกันเรื่อง สีชุดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ตรงรุ่นเลยสีเดียวกันเลยสีแดง เจอดับเบิลเฮดไปวะอีเหี้ย มา
โอ้โหไดมอนเฮดมาแล้ว
โอ้โห มา เอาแบบให้สมไปเลย ไม่ได้มีไฟกันเจอดับเบิลเฮดไปไอ้เจออาร์ไป โอ้โห ชิบหายแล้ว50คนก่อ
สวยดิพี่เกตผมบอกให้นะแล้วไม่รู้ว่ามาเวลาไหนนะพี่ผมบอกให้นะ
สวยสวยเฮียอะไรสวยดิสัตว์เขามี50คน ร้องสวย
เกตไม่ได้สวยธรรมดาพี่
อีเหี
โค้ ตรสวย
ย โก
ฮิโรชิ
โก และแก๊งหญิงมีแก๊งเดียวแล้วกูไปเจอเขาเนี่ย50 คน
รออะไรอะพี่ <laughs> ก็ดวงพี่ดีอะพี่ชาย
เฮีย
เรียกฮิโรชิจังเลย โอ้ยเกือบสมพรปาก
ไปทำอะไรนั้นนะ
ลงข่าวเฉยแล้ว
อะไร
อะไรนะ
ไอ้บ้านเราเจอโจร
ว้า
ว้าย
เสียงมีอาการอะไรครับลุงมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างครับเนี่ย
เปล่าครับพี่เป็นไรพี่กบพี่เนี่ย
ชอบไปดิ
อะไรครับพี่เกโอ้อยู่กันหมดเลยเนาะวันนี้ว้าพร้อมหน้าพร้อมตาวะ
สวยนะกูบอกให้ผู้หญิงเขามา50แล้วกูมากันประมาณ25 คน
เขาดู
อยู่ในดิสครับเป็นไรครับ มาทีหลังแล้ว
โอ้เอ็มจีขออนุญาตไม่คุย มีแม่ในเมืองอ่ะหมุนในเมืองอะไรอย่างเงี้ย
ผมเนาะ
มีก็เลยมันก็จะทำเต่าไม่ใช่หรอก็หมุนในเมืองแล้วนี่เต่าอ่ะ เกตว่าไง
พี่ตาทำอันนี้ให้ผมเลยครับ
เกตว่าไง บอลเทนเขาจะทำเต่าเหมือนร้านเตี๋ยวอ่ะเขาบอก
ได้นะครับพี่
พี่ตาครับผมอยากได้เนี่ยพี่เคยเล่นแล็กไหมที่มันลูกเต่าหมุนบนหัว
มันมีโปรนะ ไม่ดีหรอกมันล็อกได้
แล็กกันเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ถึงว่าโดนหลอกแดก
แบ็คเหลือแก๊กอะไรบ้างเนี่ยน้อง
ก็เหมือนมีอาการนะก่อ
อุ้ยไรลัก ไหมรอบนี้ไม่
ไอ้เบ้งเราเจออะไรรักไหมวะรอบเนี้ย
อยากเจอก็เปลี่ยนอยากเจอก็เปลี่ยนคู่ได้นะครับ
แต่ว่าเที่ยงคืนเราเจอเราตีกับไดมอนเฮดเฮดแต่ไดมอนเฮดเทระบบ
อะไรเจ๊ฮะ
เราเทระบบกับเดบันเฮดพี่
พี่ไม่อยู่นะ
พี่บอส
ไม่เคยอยู่อยู่แล้วนี่
ใช่ไหมเนี่ยพี่
เมียพี่สะกิดยิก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 ตีน้อยนี่
โดนปรับ
ใช่ไหมเนี่ยโดนปรับนะ
โอ้โหนะสอ
เจอกันนะด้วยฟัดหมด
โอ้โห
เราเจอใครบ้างนะไอ้
โอ้ยิ้มนั่นน่ะ เหมือนมีคนมีอาการ
อ่ะแล้วคู่สุดท้ายเป็นเชิดดำเจอกับไรลักษณ์นะครับ
อุ้ย
โอ้พี่
โอ้พี่อะไรมันออนอยู่3คนกลัวอะไรมัน
โกกูเจอ50ไปโกเจอ30
ไม่พี่ตาผมอยู่กี่คนพี่ถูกไหมล่ะพี่ก็รู้เอ พี่เกตก็รู้ถูกไหมล่ะพี่
แหมเดี๋ยว airdrop มาเดี๋ยวก็เข้ามา
ก็แล้วเดี๋ยว
ผมไม่เอาอะไรแล้ว
จำไม่ได้เดี๋ยวจะมีประกาศในห้องสภาเนาะก๊อฟแก๊ปเนาะ
ได้ครับได้เดี๋ยวผมทำประกาศไว้ให้ครับ
เอาแล้วลองไหมล่ะลุง
เปล่าครับพี่โกผมไม่ได้พูดถึงพี่เลยนะพี่นะ นี่หัวต้มๆนี้ใช่พี่เปาครับเนี่ย
ครับผม
พี่เปาเลยครับพี่แหมยืนเงียบเลยนะพี่นะ
ยืนเขาดูนี่ไงจับนี่
ก็งั้นเดี๋ยว
ลุงพี่คุณ
เที่ยงคืน Diamond Head
อะไรพี่โก
test กับบอลเทนนะครับ ซื้อของไปก่อนได้เลย แล้วก็รวบรวมค่าใช้จ่ายมาเบิกที่สภานะ แต่การเล่นครั้งนี้จะไม่ได้อะไรนะ เป็นแค่การทดสอบเฉย
ซื้อของที่ไหนครับพี่
มันจะมีที่โต๊ะเลยครับ เดี๋ยวเราว่ากันหน้างาน
โอเคได้ครับ
ไปซื้อใส่ตู้เลยนะน้อง
เขามันอยู่ในบ้านอยู่แล้ว
พี่มันซื้อได้
มันซื้อในกิจกรรมอยู่ในบ้าน
มันแฮปใส่ตู้
ไม่ได้ครับ
ก่อนเริ่มคูลดาวน์นานไหมครับพี่ต้า
หมายความว่าไงครับเอามี
ก่อน airdrop จะมาครับ
เทสเช็คก่อนไอถึง airdrop ชิงธง
ใช่ครับพี่สมมติว่าพอประกาศเริ่มปุ๊บมีเวลาเตรียมตัวกี่นาทีครับพี่ ใช่ โอ้โห5 นาทีโอ้ซวยแบ็คบวกให้
โคตรใช่อ่ะโคตรใช่อ่ะ line up มีโคตรใช่อ่ะ
ที่ห้า
โกแค่เข้ามาแดงแดงข้างหน้าก็จบ
จริงจริงพี่ตาครับสัก10 นาทีได้ไหมพี่ แค่เข้ามาแดงก็เยี่ยวแตกแล้วครับพี่ผมพูดจริงนะแดง3 ทีก็เข้าไม่ทันแล้วครับพี่
แต่พี่ตาเขาอาจจะให้แบบว่าคนที่พร้อมอยู่ในเมืองเปล่าอะไรเงี้ย
เข้าใจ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 โอเคโอเคพี่
เข้ามาแก้ทันเข้ามาแก้ทันเพราะหลังจากชิงเสร็จปุ๊บมันจะ20 กว่านาทีเลยนะ
ขอสัก20ได้ไหมพี่
ไม่หมายถึงแบบพอเปิดปุ๊บแบบมัน20 กว่านาทีเลยนะ ถึงจะผลนะมันยังไงแก้ทันแก้ทัน
มีแค่10
เช่นเรามาช้าอะไรเงี้ยเราก็ไป
พี่เปาเจอใครพี่
ได้เอ็กได้เอ็กได้เอ็กได้ครับ
โอ้ย
อ้าวไอแล้วเราเจอกับแก๊งโจรนี่สีมันคล้ายๆกันไม่มีปัญหาเหรอ
ไม่มีอะพี่จะไปมีอะไรแล้ว
แล้วอย่างนี้อยากคุยกันก่อนไหมครับ คนไหนใส่สูทคนไหนใส่ฮู้ดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะใส่ตามสบายท่านเลย
ใช่หรือจะตีกันก่อน
หรือจะตีกันเปลี่ยนสี
ก่อนก็ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่กล้าก็ไม่เป็นไรใส่สีเดิมก่อนก็ได้
โอ้โห
ปกติก็ไม่ค่อยกล้านะพี่เกตปกติก็จะยืน
โอ้แล้วบีทีจะไปกล้ากับใครพี่โกพี่เกตพี่
งั้นก็เปลี่ยน
รู้
ถ้าไม่กล้าก็เปลี่ยนสีให้เขาก็ได้
ใช่ไม่ใส่พวกสีลุ้งสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันก็ไม่กล้าหรอกแต่มันก็ไม่อยากเปลี่ยนด้วยดิ
แล้วก็ ในกรณีไอกิจกรรมพวกนี้ผมว่าน่าจะใช่ก็คือมันนั่นแหละตอนแค่ร่วมกิจกรรมก็จะได้ลิเธียมด้วยเหมือนกันพวกเนี้ยนะไอชิงธงบ้านอะไรเงี้ยก็อย่าลืมว่าบ้านท่านจำเป็นต้องใช้ลิเธียมจริงๆนะ
ย่าฟัง
ในกรณีที่ไม่เติมลิเธียมจนไฟหมดละกันนะเรียกว่ามันแบตเตอรี่หมดเอาปั๊มน้ำมันใช้ไม่ได้ ATM โต๊ะโป๊กใช้ไม่ได้ ประตูหน้าบ้านล็อกไม่ได้ ประตูบ้านชั้น1ล็อกไม่ได้ชั้น2ชั้น3ล็อกไม่ได้
รถไฟฟ้าครับพี่
รถไฟฟ้าไม่ต้องเติม
แบตโทรศัพท์ใช้ได้ใช่ไหม
ชาร์จแบตไหนอ่ะ
แบตโทรศัพท์บอใช้ได้ใช่ไหมพี่
ใช้ได้ปกติไอ้พวกนี้ยังไม่มี
ไม่ต้องเล่นตอนนี้เลยเหรอ
พี่ว่าไงครับพี่เปา
ไม่เป็นไร
พี่โกปีนไปเปล่าน้อง
พี่ต้าครับพี่ต้า
ใครปีนครับลุงเป็นอะไรครับ
ไปยืน
ถ้าแก๊งอื่นอยาก test ด้วยนะครับ
จะเอาไหมมีคู่ไหมครับมีหาคู่ได้ไหมหาคู่ได้ไหม
นั่นเอาโนไอโนมันนี่กับบีทีก็ได้นะครับอันนั้นอ่ะเอาไหม
บีทีพอจะเล่นได้ไหมครับสัก30เท่าโนมันนี่มีถึง3มี30พอดีเลยไหมครับตอนนี้
ไม่น่าถึงครับพี่ตาไปแข่งครับพี่
ไม่20
ไม่ตอนเที่ยงคืนอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ประมาณ25 ถึง 27ครับพี่ต้า
มีแก๊งไหนมี25 ถึง 27ไหมครับ test กับโนมันนี่สักคู่ไหม
แล้วเรา test กับใครอ่ะไอ้เบ้ง
ดับเบิลเฮดครับพี่
เพราะนี่ไงก็ไป test กับโนมันนี่ก็ได้
เสียไม่ได้มีให้ผมไหมครับสัก25
test อะไรกับพี่เก
27เสียไม่ได้มีไหม
ได้ครับพี่ต้าได้ครับ
โอเคโนมันนี่เล่นกับเสียไม่ได้เนาะ
โอ้
ครับโอเคครับโอเคครับ
โอ้แต่ที่จริง
หรือพี่เปาจะสลับคู่กับผมเอาพี่เอา
ไม่
พี่เกตครับพี่เกตครับที่จริงถ้าพี่ไม่ว่างผมว่ามีแก๊งหนึ่งว่างนะครับพี่ที่จริงให้ test กันด้วยกันก็ได้เกตแทน
แก๊งไหนครับ
บอลเทนกับอันนี้พี่กับโจรก็ได้นะสี
อะไรอ่ะพี่โกเป็นไรนะพี่
เอาลองดูเผื่อ test กันง่ายๆไง
ผมไม่อยู่พี่เอ้ย
อันนี้เล่นด้วยได้ไหมครับ
ว้าว
โจรเล่นไหมครับโจรเล่นเอาเดโนมันนี่โจรเสียไม่ได้ไหมครับเอาไหม
แก๊ปอยากลองกับบีทีป่ะล่ะเดี๋ยวพี่ขยับให้ลอง test กันเฉยๆอะไรเงี้ย
ได้ครับพี่
มา เอาเด
สวยดิเฮียลุง
ไม่ได้มีกี่คนครับ
โดนเขาเด้งใส่ดิ
มีอะไรปะ
โดนเขาเด้งใส่ดิโดนเขาเด้งใส่ดิ
เขากล้ามกล้าเปล่าลุง
โดนเขาเด้งใส่ดิหน้าแหกดิ
โอเคครับเสียไม่ได้กับ
โดนดิโดนดิโดนถอนงอกเลยดิ
ส่วนเอาเดโนมันนี่ลองคุยเรื่องจำนวนกันเลยนะครับเอาแบบสนุกสนุกอะเนาะ
ได้ครับ
ครับแล้วก็บอลเทนกับไดมอนเทนก็ใส่ได้เลยเต็มบบ
พี่เกต
ถ้าเผื่อเขาด่าเขาบัฟอะไรก็เอามาตีได้เลยนะ
เมื่อกี้แก๊งโจรเขาบอกเขาอยากเขาจะแทนผมอ่ะพี่ให้แก๊งโจรกับแก๊งบีทีก็ได้พี่ให้เขา test กันเผื่อว่าอนาคตจริงเขาฝีเขางงเขาอาจจะได้ตัดสินใจฝีกันก่อน
พี่เกตเป็นไรเนี่ยพี่
เอาแล้วเดี๋ยว
ลุงมีอาการอะไรพี่เกตเขาพูด
เอาเดี๋ยวมีปัญหากัน
ที่ไหนอ่ะ
มีแก๊งไหนอยาก test
ตอนนี้เขาเล่นกันกี่โมงเนี่ยพี่
เที่ยงคืน
เอ้ยมึงคิดเล่นกับใครได้หมดอ่ะเดี๋ยวพี่ไปกินตีน้องนึงเดี๋ยวพี่กลับมา
ลอง
ไปเลยตอนนี้ไปเลย
ไม่ลองว่าได้หมดเมื่อกี้อะไรกับพี่อันนี้คืออะไร
โอเค
อ๋อ ไม่ก็โดนบีบไงพี่มาโดนบีบก็ต้องเล่นน่ะอยู่แล้วอ่ะ
เที่ยงคืนเจอกันครับเที่ยงคืนเจอกัน
สั่งให้ดับเที่ยงคืนใช่ไหมครับพี่ตา
ใช่ครับ
ไม่อยาก test กับ
ผมขอตรงนี้ไดเอ็กอยู่ตรงนี้มั้ยไดเอ็ก
ไม่อยาก test เองตัว
พี่ว่า
พี่ได้
หลบไปไหนวะ
ไม่เห็น
โกโก
คนไหนเดี๋ยว
อยาก test กลับมา
กรณีของเซซิโร่เดี๋ยวผมน่าจะขอบิดก็คือแดงยกแก๊งนะแก๊งเซซิโร่เดี๋ยวผู้เสียหายเดี๋ยวรบกวน คุยกับผมต่อหน่อยหนึ่งที่เหลือไม่มีอะไรเชิญแยกย้ายได้เลยครับ
อะไรครับพี่โกพี่
มี10คนผมก็สู้เอาไหมล่ะ
แต่มันจะอายเปล่าๆพี่นะ
บอลเทนเสียหายด้วยหรือเปล่าเซซิโร่โดนไปเท่าไหร่ครับได้
เสียหายแล้วพี่
อีกเท่าไหร่นะพี่
บอลเทนเอาคนคุยรู้เรื่องคุยหน่อยมีไหมฮะ
ไม่น่าจะมีน้องๆเขานะเพราะว่าหัวแก๊งน่าจะไม่รู้เรื่องครับ
อ๋อไอ้ที่ติดตังอ๋อ เขายังไม่คืนเหรอพี่
โดนแดงแล้วครับลุงเหมือนไม่ฟังเลย
ไม่เป็นสภา
น่าจะแดงยกแก๊งเลย
พี่เกตครับ
คุยเรื่องซ้อม
8 ล้านพี่
โอ้มีหลักฐานไหมเนี่ย
1132มีครับพี่มีครับ
ไม่ใช่เขาใช้ไปเหลือ3 ล้านแล้วนะตอนนั้นได้ยินอยู่อ่ะ
เดี๋ยวเข้าไปคุยเดี๋ยวเข้าไปคุย
พี่ต้าครับ
33พี่
ครับ
ฮัลโหล
พี่เกต
มาคุยเรื่องไอ้เฟซิโร่ตัวเองเขาจะคุยมา
ต้องขอหลักฐานดู
มานี่
เซตซีโร่ไม่น่าโดนเซตซีโร่ไม่น่าโดนอ่ะแต่บีทีไม่แน่
ของบอลเทนเหลือ3 ล้านเหรอ ได้ครบหรือยัง ได้แล้วไม่ใช่เหรอวันนั้นมันบอกว่าเดี๋ยวมันจะไปขายของให้อะ
อะไรพี่เปล่าอะไร
ไอโอนีไอ
บอสอะไรพี่
เขาไอ้นี่เขาคุยกับเองอ่ะพี่ต้า
พี่ต้า
ก่อน
เหลือ3.5 ล้านเหรอได้หรือยังเอาจริง
ยังครับยังให้น้องเลยครับ
สรุป3.5 ล้านหรือ8 ล้านเขาเอาให้แน่ครับ
เขาคืนมาแล้ว5 ล้าน
เขาจ่ายมาก่อน1ชุดครับพี่
เขาคืนมาแล้ว5 ล้าน จำได้ละ
จำได้ขึ้นมาทีนะพอเขาได้เช็คอ่ะ
พอเขารู้
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมติดต่อไปนะ
โอ้ยพี่ตาไปจำแม่นจ้า
จำได้อยู่
คนหรือเหลี่ยมงงทำไม
หัวก็ไม่เหลี่ยมหัวก็ถุยเข้าไป
หัวก็เหลืองหัว
รอนายกตรวจสอบก่อนนะว่าของเขาเหลืออะไรยังไงเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวผมเรียกมาพรุ่งนี้ครับแล้วก็ของ Diamond Head มีเท่าไหร่บ้าง
เดี๋ยวรอ
พี่ต้าครับพี่ชายใหญ่เราเรื่องที่เราคุยกันเมื่อวานนะครับพี่
อะไรอ่ะ
ต้องทำอะไรต่อครับพี่ชาย
นั่นน่ะพี่นั่นน่ะ
โก
ครับพี่เกต
ช่วยชิง
โกมาคุย
ให้เรียบร้อยก่อน
ครับพี่
เนี่ยพูดง่ายเชียร์
โกเดี๋ยวเราคุยกับพี่ต้าใหม่ดีกว่าเรื่องบ้านเบลห้า แต่พี่ไม่ที่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขารอนะพี่อยากให้เขากำหนดวันนะเนาะมันนานเว้ยนานไปเว้ย จริง เดี๋ยวกูจะขายเงินทองทิ้งอะโกได้ขายทิ้งบ้างยัง
อ๋อเอามันมี airdrop
เลยพี่
ขายเลยเท่าไหร่ครับ
เทนหลัง airdrop เที่ยงคืนนะหลัง airdrop เที่ยงคืนโอเคได้ครับได้ครับหลัง airdrop หลัง airdrop
กดไม่ได้กดไม่ได้กด
ถ้าเปิดแล้ว
อยากคุยกันเลยลุงอะไรเนี่ย
อะไรหรอโกขายเท่าไหร่นะ
50พี่50
ขายให้ใครอ่ะ
BT พี่
ใช่เหรอ พี่ขายให้ได้60
จริงไหมเนี่ย
จริง
ขายแก๊งไหน
G
ฮะ
G
G
O
G O
โจน
อ๋อเจ โจนเหรอ
เออโจเจโจนอะฮะ
พี่ขายเลย
ไม่แล้ว อ๋อเขาไอ้นี่กับเราเหรอ
มาแล้ว
นะพี่
โอเคตัวเอง พี่ต้าถามมาว่าเท่าไหร่ ที่โดนเฟซิโลอะเท่าไหร่นะ
เอาง่ายพี่เกตผมขายราคานี้พี่ขายเท่าไหร่ก็เอาเลยพี่
เท่าไหร่นะ
ซีเรียสพี่เกต
60 ล้าน
60 M เหรอเออไปคุยกับพี่ต้า โอเค
นะแกคุยอะไรอยู่ไม่รู้
ตอนแรกมันน้องมันก็มาขอซื้อกับพี่นั่นแหละพี่ก็ไม่นี่ไงอ๋อก็ขายไปเหมือนกันนะ
ใช่พี่
เดี๋ยวถ้าฮอแม่งมาสัก200 ล้านกูไม่ up จริงๆนะยังไงกูก็ไม่ up กูเอาขายเอาตังค์ดีกว่า
ใช่พี่
โอเคได้เนาะ เดี๋ยวพี่ลองคุยกับพี่ต้าก่อน
ได้มันแค่นี้เอง
ครับพี่
แล้วจะไป
แล้วกิมกลับมาวันไหนนะ
น่าจะวันที่9ไหมพี่ ที่เห็นคุยกับเขาล่าสุดน่าจะวันที่9ครับ
โอเคครับ
ไม่ได้
พี่ต้าครับ
ถ้าครูไม่ดาวแล้วใครจะผ่อนนะ
อ๋อ
ครับว่าไงครับว่าไง
เอาเป็นหลัง airdrop บ้านตอนเที่ยงคืนได้ไหมครับ
ใช่ครับใช่เขาบอกอยู่แล้วว่าเดี๋ยวเขาไปเล่น
อ๋อเที่ยงคืนครึ่งใช่ไหม
มันต้องหลังเที่ยงคืนครึ่งหรือเปล่า
พี่ที่ไปกินก่อน
เอาเหรอ
กดไปกินติดน้ำพี่ไหม
บ้านอะ
ที่ไหนพี่
มันจะมี airdrop เที่ยงคืนพี่ตาแล้วก็ airdrop บ้านเที่ยงคืนครึ่ง
ไม่เป็นไรเป็นทัดเคลียร์ให้ของท่านได้เสร็จแล้วมาผมหน้าสภา
บางแสนได้ไหมพี่
ฝากถ้ามี stream
ไปไกล
สตรีมเมอร์ด้วยนะเผื่อคนเขาได้ดูด้วยนะ
เปิดแล้วเปิด
ฝากนิดนึงนะ
พี่ตาครับมาแล้วครับพี่อา
ลุงเก่งเขาแต่งตัว taste ดีนะดู
มีส่งให้ผมดู ในนิตยสารผมได้ไหมเดี๋ยวผมจุดในห้อง
หมายถึงข้อมูลเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
มันลบไปหมดแล้วอะ
ลบไปยังไงอ่ะหมายถึงว่าในข้อความ
ใช่
ในโทรศัพท์อ่ะนะ
ใช่
เราได้แบบเก็บไปบ้างปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ผมได้ยินเขาคุยกับคุณอยู่ผมได้ยินอยู่ว่าเขาค้างเท่าไหร่วันนั้นคุยกันผมได้ยินไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเรียกมานะครับไม่เป็นไร
เขายังอยู่ใช่ไหมคะพี่
ไม่อยู่ครับจะให้แดงยกแกงนะครับจะไม่อยู่แล้วครับ
ตามชื่อเลยอ่ะ เฟสฟิโล
27 คนอ่ะ
ก็คือ
โคตรดูครับโกอ่านว่าโจรหรอครับผมนึกว่าโกผม
ไม่รู้เลย ก็ไม่เอาแล้ววะ
G O
เรียกไม่มา
ลืม G O N G O โจไงไป
นั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเรียก
ได้ครับพี่ตา
พี่ตาแล้วเรื่อง test ด้วยนะ
แล้วพี่ตาจะไปดูบ้านเวล5วันไหนครับผมพาไป อันนี้ได้นะพี่
ตอนนี้โดนัทเขาเร่งผมอยู่เขาแบบอยากให้ผมทำเร็วที่สุดเพราะว่าเขาก็พูดตรงว่าแบบแบบ เหมือนคนก็รอมานานแล้วอะไรเงี้ย
ได้
ก็อยากจะทำทุกอย่างให้มันเร็วที่สุดผมก็เบรกไว้หน่อยผมขอดูก่อนเนี่ยก็เดี๋ยวผมไปดูเลยเดี๋ยวผมไปดูสักคืนนี้ก็ได้คืนนี้เดี๋ยวช่วงเราเล่นชิงธงเนี่ยก็เห็นแล้ว
ได้ครับพี่ตา
ได้ครับครับ
ถ้าพี่ไปบ้านผมไอฮอพี่จะเห็นต้นคริสต์มาสหน่อยนะพี่ใหญ่ๆ
ได้ถ้าไปบ้านอย่าลืมเลี้ยงเหล้านะ
ได้ครับได้ครับ
เลี้ยงเด็กด้วยนะ
ได้พี่ตารู้ไหม
เลยครับเจ๋งครับ
ครับ